มาดูบรรยากาศที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ โดยจังหวัดบึงกาฬนะครับ ลมหนาวมาแล้วฮะ เช้านี้อากาศเย็น 23 องศาเซลเซียส วันนี้นะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าที่ผ่านมาที่จังหวัดบึงกาฬมีลมพัดแรงพร้อมกับมีอากาศเย็นหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหัวลมออก หรือว่าหัวลมหนาวพัดมาแล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอปากคาด อำเภอเมืองบึงกาฬ อำเภอบุ่งคล้า และอำเภอบึงโขงหลง ที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนฝั่งสปป.ลาวตลอดระยะทางยาวกว่า 120 กิโลเมตร มีลมพัดเข้ามาจากฝั่งสปป.ลาวที่มีภูเขาควาย ภูเขาขนาดใหญ่หลายลูกเรียงสลับทับซ้อนกัน โดยเช้าวันนี้ครับวัดอุณหภูมิได้ที่ 23 องศาเซลเซียส ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงตลอดจนนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวที่จังหวัดบึงกาฬได้เดินทางออกมาออกกำลังกายโดยการเดินวิ่งปั่นจักรยานบริเวณถนนข้าวเม่าริมโขงเพื่อรับอากาศที่เริ่มหนาวเย็น สูดอากาศที่บริสุทธิ์แล้วก็เพิ่มออกซิเจนเข้าสู่ปอด ยิ่งช่วงเช้าที่อากาศเย็นลมแรงทำให้หญ้าดอกอ้อนะครับหรือว่าเรียกกันว่าดอกอ้อริมโขงที่ขึ้นอยู่ตามริมแม่น้ำโขงถูกแรงลมพัดยอดดอกสีชมพูแล้วก็สีขาวปลิวไหวไปมามีวิวภูเขาฝั่งสปป.ลาวอยู่ด้านหลังมองผ่านแล้วสวยงามในยามเช้าพร้อมกับถ่ายภาพบรรยากาศริมโขงเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะมีความสวยงามนะมีความโรแมนติกเหมือนกันนะครับในช่วงเช้าที่จังหวัดบึงกาฬนะครับตอนกำลังจะเข้าสู่ฤดูหนาวแบบนี้นะครับ ขณะที่ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาประเทศไทยจะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวตั้งแต่วันที่ 23 ตุลาคมนี้โดยจะเริ่มมีอากาศเย็นบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือหลังจากนั้นอากาศเย็นจะขยายพื้นที่ครอบคลุมบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกโดยอุณหภูมิต่ำสุดบริเวณประเทศไทยตอนบนจะลดลงต่ำกว่า 23 องศาเซลเซียสซึ่งอยู่ในเกณฑ์อากาศเย็นเกือบทั่วไปและลมชั้นบนที่พัดปกคลุมประเทศไทยที่ระดับความสูงประมาณ 1,000 ถึง 3,500 เมตรได้เปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมตะวันออกส่วนลมชั้นบนที่ระดับความสูงประมาณ 5,000 เมตรขึ้นไปได้เปลี่ยนเป็นลมฝ่ายตะวันตกประกอบกับปริมาณและการกระจายของฝนบริเวณประเทศไทยตอนบนลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งถือว่าเป็นการเข้าสู่ฤดูหนาวของประเทศไทยในปีนี้และจะสิ้นสุดฤดูหนาวประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 อย่างไรก็ตามในช่วงเดือนตุลาคมซึ่งเป็นช่วงต้นฤดูหนาวบริเวณประเทศไทยตอนบนจะยังคงมีฝนตกได้บางพื้นที่สำหรับภาคใต้จะมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่โดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคม บรรยากาศที่บึงกาฬนะครับ ลมหนาวพัดมาแล้วนะที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ ดอกอ้อริมโขงก็ปลิวไสวสวยงามนะฮะบรรยากาศโรแมนติกมากโดยเฉพาะมองไปทางฝั่งประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็จะเห็นภูเขาฝั่งสปป.ลาวนะภูเขาควายนะครับ สวยงามนะยิ่งใหญ่มากๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศริมโขงที่สวยงามในช่วงฤดูหนาวแบบนี้นะครับ ก็เรียนเชิญไปออกกำลังกายกันได้นะในช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นนะครับ ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา